วันนี้เรามาดู การตรวจมาตรฐานของร้านถูกดีมีมาตรฐาน โดย คิว ไอ ได้เข้ามาตรวจ ความสะอาด ความสะดวกสบาย มาตรฐานของร้านถูกดี ผลการ ตรวจในวันนี้ นะครับ ได้คะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ของเราเออ
ได้ร้อยคะแนนเนาะ
เนี่ย
ความสะอาด
วันนี้
ได้หมด
หาหาบ่อนตัดไม่ได้เลยใช่ไหม
เดือน เดือนต่อไปนี่ต้องทำงานหนักอีกแล้ววะเนี่ย
หนักหนักจัดเลย
แต่ว่าถ้าให้ ถามว่าถ้าทีมงานได้เยอะนะก็มีกำลังใจที่จะทำต่อต่อต่ออย่างเงี้ย
ผมเคยเสนอเขาไปแล้วนะครับเรื่องมาตรฐานร้านว่า
จะ
ถ้าอยากให้หน้าร้านทำจริงๆอ่ะควรจะมีรางวัลให้เขาบ้าง
ไม่ต้องมากมายนะแค่มีรางวัลแบบ
อ่าอาจจะแบบ ห้าร้อย
จูงใจ
อะไรแบบเนี้ย
เออห้าร้อย
ส่วนร้านไหนที่ต่ำกว่าเกณฑ์ก็ให้มีบทลงโทษด้วย มันจะได้แบบ
ต่ำต่ำกว่าเกณฑ์นี่คือจะคะแนน
เป็นการ ตอนนี้เทรนเนอร์อยู่ที่แปดสิบครับถ้าต่ำกว่าแปดสิบต่ำกว่าเกณฑ์
ถ้าต่ำกว่าแปดสิบนะ
แต่เขายัง เสนอไปผู้ใหญ่เขาก็เสนอไปแล้วแหละแต่ยังไม่
ยังไม่สนอง
ยังไม่สนอง ไม่มีให้หักเลยนะ
ถ้ามีรางวัลเออห้าร้อยกับทีมงานก็จะได้กัน
ติมดำจะให้มาเปลี่ยนเลยนะ
พยายามที่สุด
ไม่มันมันดำตรงขอบจริงๆ อันนี้ผมรู้อยู่ผมรู้อยู่
หาเรื่องใช่ไหม
เมื่อเช้าเมื่อเช้าผมดูแล้วไม่เดี๋ยวผมเดินหาของหมดอายุช่วยนะครับ เพราะมันยังคาอยู่ตั้งเยอะเนาะ
เนี่ย ใช่ของพี่เหลือเยอะมากนะ
เออเพราะว่ามันอยู่
มันก็เร็วเหลือกระป๋องเดียวเมื่อวานดู
สุดยอดร้าน
นั่นจะเป็นละ
เรียบร้อยเรียบร้อย